เว้ย
มันมีคืน
น่าจะเมียน
อันนี้ก็เป็นสาน้ำ
อันนั้นเขาก็ขุดเอาไว้
เป็นสวนเอาน้ำไปใส่
โอ้บ้านหลังนี้สีสวยเด้ล่ะ
อ้าวไปถ่ายทางไหน มาถ่ายทางนี้
บ่ได้ถ่ายเตี้ย
อ้าว
อันนี้มันจะหลังอ่างเก็บน้ำนี่เขาเพิ่งปลูกใหม่โอ้บ้านหลังนี้สีสวย
ไปเพิ่นเบิ่งรถตัวเนาะ
สีสวย เดี๋ยวไอ้ที่นั่นมาดิ้งออกเบิด นี่คือหลังเขื่อน
มันมีคลื่น เดินทาง
หลังเขื่อน
สถานีบ้านเพื่อนสถานีบ้านเพื่อนคอนบุรี
โอ
เออมันก็เห็นงามทุกคนอยู่กันเนาะ
้ โอ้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 สถานี
มันเห็นงามกันนี่เนาะ
โอ้มีช่องสมบัติ เขาชื่อบ้าน
บ้าน
นี่แหละ อ่างเก็บน้ำคลองยาง ความแห้งแล้งไม่มีน้ำ ที่เห็นรูปๆข้างหน้าเนี่ยเป็นอาณาเขตเป็นอ่างเมิด แต่มันไม่มีน้ำมันแล้งมาหลายปี
แต่เพิ่นเบิ่งสีเขียวๆเนี่ยไอ้เบิ่งกระเหลี่ยงร้ายกับบ่งาม
โอ้
เนี่ยปลามันได้นี่แถวนี้ปลูกปลามัน
โอ้เริ่มมีความหวังเริ่มจะได้กระตังอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก็คือ ต้นมันทำการเกษตรต้นมันแต่เกษตรต้นมันเดี๋ยวนี้เขาก็จะเปลี่ยนเรื่อย จากอ้อยมาก็ มันบ้างอ้อยมั่ง แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะปลูกทุเรียนยางพารางูเงาะ
ก็พัฒนาคือกันเด้
เขาก็พยายามพัฒนาตามที่น้ำท่าจะเอื้ออำนวยให้
อ้อยบ่เป็นราคามันบ่เป็นราคากับเปลี่ยนใหม่ทอนตัว
โอ้ น้ำมีแต่หิน แต่ก่อนผักบุ้งเต็มผักบุ้งไม่มีเลย
เราไปเก็บไหม ผักกระเฉดนี่เรา
บ่ เขาลอกเขาดึงออกเบิดไม่ได้เกิดข้างหน้านู้นมันอะไร มันแม่นผักบุ้งอยู่บ่ เนี่ยตรงหย่อมเนี่ยเตี้ย ใช่อยู่บ่เตี้ยตาดีๆอ่ะ
โอ้ มอเตอร์ไซค์ ผักกระเฉด
ไม่ทางนู้นนะทางกลางหย่อมๆมันใช่ผักบุ้งอยู่ไหมอ่ะ
เราเล่นเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์สวน
เตี้ยเตี้ยอย่าบินหลายเตี้ย
เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์ลงมอเตอร์ไซค์
เตี้ยเตี้ยก็จอดซื่อๆเตี้ยอย่าวิ่ง นู้นน่ะเตี้ยมันใช่ผักบุ้งบ่นู้นน่ะนู่นน่ะตรงกลางเดิน
น้ามองลงไปเบิ่ง มองไหนทางโลกเขา
มันมีดอกคนเดินนี่แหละเตี้ยต้องดูตรงบันไดเขานู้นบันได
โอ้ยบันไดมันไกลโพดก็มองพัก งามมอง
โอ้มันก็ลงบันไดเดี๋ยวเตี้ยกิ้งคุลุกคุลุกเท่านั้น
สิ่งลงไปเก็บ
เดี๋ยว
ทางลง เบิ่งก็ลงไปเบิ่ง
มัน เดี๋ยวซ่อมดูก่อนเตี้ยไปซ่อมดูก่อน เดี๋ยวพากันกิ้งเด้ป้าป่าสองป่า ลองดูลองดูเตี้ยลองดู นี่เด้อมันก็สูงคัน นะ ป้าป่า หาทางลงจักนิดก่อน เดี๋ยวมันจะกิ้งคุลุกคุลุกลงไปทีเดียว โอ้ พูนทงโนนกลางนู้นมันแม่นอยู่บ่ ไหน ตรงนี้ก็ได้เตี้ยนี่ ดินถ้ามันไม่เถือกเตี้ย เตี้ยขอเดียวเตี้ยมาลองยำก่อนดู เตี้ยขอเดียว
เที่ยวมันลุกลงไปเฮ็ดจังได
ก็ลุกขึ้นมา เตี้ยนำค่อยๆเด้อทำมันในงานเตี้ยทำตัวต่ำๆหมอบๆอ่ะดินมันเถือกบอระวังแน่
ลุกลงไป ไปโพอีกคนละเมืองเด้ เขาหาโตบ่พอเด้
โอ้ยมันบ่แม่นทวีภพเด้ ห่วยเดี๋ยวดูพี่เบิ่งว่าเตี้ย เตี้ยขอเดียวเตี้ยก็ไปบึมๆของเตี้ยน่ะแม่
โอ้คนนี้แม่
โอ้
ให้ลงไป
อันนี้ไปก่อนเตี้ยอ่ะ
โอ
โอ้เตี้ยถ่ายไปโลดเตี้ยถ่ายไปโลด
้ยแต่แม่นเล่าเนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวขอจับนี่
สิมาหาอันเก็บผ้าไปฝากกันแต่แม่นยากแต่แม่นซ่าน้ำเพิ่น
โอ้มันลื่นเด้ไป เราจะก้าวไปด้วยกันเตี้ย
ห่วย
<laughs>
มันสิแม่นอยู่บ่
เก็ไว้ดีๆเด้อดูเด้อ
ก็เล่าว่าซั่น
เกาะหลาวอ่ะนะ
<laughs> โอ้ย
สาดกล้องดีๆนะ นี่คือลงมาในกลางเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แตะก่อนในน้ำเต็มเลย
น้ำเต็มปิ่มๆนี่มันลึกกว่าเก่านะเตี้ย
เขาขุดลึกเก่า
ดู ซากศพหอย
แต่ว่า โอ้ หอยเขาก็มีดอก เขียดเจ้าหน้าเขามีบ่ฮะเขียดบักแอนั่นอยู่ใส่นี่แหม พาด ไกลสุดหูหูลูกตา ป่าระวังเด้อป่า
โอ้ยจะไปดูผักบุ้งยังวะ
โอ้ ฝนก็สิมาแล้วเด้พี่น้อง
ใช่ผักบุ้งไหม
สุดลูกหูลูกตา
โอ้ยไม่มกผ่านได้ใช่ด้วยนะ
ป่าเอ้ยระวังเด้อป่าเอ้ย เห็นแต่ส่งสีแดงๆเนี่ย อู้ใช่เพิ่น
ผสมผ่านก็ได้ใช่ด้วยนะ มามกผ่าน ไม่อย่างกันเด่น
ได้กระสอบหนึงพอแล้วนี่
มามกตรงนี้เลย ไม่ต้องยกกิ่งอันนี้มาเทือนอันนี้ก็มกเลย
บ้า ใช้ใช้ไปหาอันนั้น อยู่ใช้
ไม่ต้องหา
อุ้ยแม่
พี่อยากจะเดินไปทำไอ้ตรงนี้เทียนทำไมไม่ดู โอ้ยแต่ว่าซากหอย นี่ก็คือกลางอ่างเด้อจ้ะ คือกลางอ่าง
แต่ก่อนบ่มีไผกล้ามาลงได้พี่น้อง มันเลิก มันเลิก เขาก็มาเฮ็ดใหม่มาจกใหม่ ขุดดิน เพื่อว่าที่จะเก็บกักน้ำอ่างน้ำเพิ่น ถ้าว่าบ่ ฝนก็บ่ตกให้เพิ่นจักเทื่อน้ำก็บ่เห็นมีมา อุ้ย มาขึ้นห่าง โอ้ เป็นเด็กหน่อยกินแซ่บๆเลยนี่ แต่ว่าตอนนี้บ่เป็นตะกินดอก โอ้ยบักเฮือนห่าง พี่น้อง
ย้ายชุดที่จ้ะ
โอ้ บ้านคอยเอิ้นบักเฮือนห่าง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่ อุ้ย
โอ้ยหาย
เป็นหนาๆเนาะ เห็นบ่ล่ะผักบุ้งนั่นโอ้ย
เห็นอยู่
โอ้ย
ยอดสุดยอด
เอาไปกินกับตำบักหุ่ง เอาไปลวกใส่ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยผักบุ้งอันนี้ ผักบุ้งแบบนี้ ยางมันหลาย
อันนี้แหละลวกจิ้มอร่อยเนี่ย
ฮะ
อันนี้แหละลวกจิ้มอร่อย
เห็นอยู่บ่ล่ะเห็นหย่อนมันอยู่บ่
ไม่รู้เพราะว่ามีถ้ารู้ว่ามีมาเก็บนานแต่เดียว
โอ้ยเขาเก็บไปขายเบิด
หายอดมันอยู่นี่แหละ
เขาเก็บไปขายเบิดหรือมั้งเออนี่เด้นี่ เออนี่เด้หยอดอ่อนๆนี่
ยายเขาพูดไปเถอะ ไม่รู้ไง
มีผักบุ้งมึงเอ้ย มีอันนั้นเบิ่งแน่เนาะกระต่าย เก็บไปให้กระต่ายกิน เอาไปลวก ป้าอย่าไปไกลหลายเลยป้า น้ำหาบ่พอเด้ เดี๋ยวออกจากป่าได้เด้ โอ้จอดรถไปเทิงพุ่น ไกลคือกันได้พี่น้องลงมานี่ พอแล้วพอแล้ว เมื่อย ผักบุ้ง มีแต่ยาง หยอดอ้วๆอยู่ เพราะว่าลวกแสบอยู่เลย โอ้ย โอ้ ขี้เมฆ แจ้งๆ ตั้งเด็กก็มืดฝนตั้งเข้ามาล่ะ ซักผ้าไว้ สุดลูกหูลูกตาพุ่น พุ่นแล้วเขาออกมาแต่ทั้งพุ่นละพี่น้อง พุ่น โอ้ หลายกิโลอยู่ ฝนมืดมาอีกแล้ว แต่อยู่แถวบ้าน ตกอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าอัน อยู่แต่ข้างหน้าดินซื่อๆ พอยัง โอ้ย เอ้า บักหอยก็มี แต่มันตายแล้วล่ะ โอ้หอยเชอรี่ โอ้ย ตายเบิดล่ะเสียดายเด้ อ้าว ตายเบิดล่ะ หรือออกจากหอยสังล่ะบ่ ไปอยู่ไสล่ะ ปัดโท พอยัง
พาเข้าป่าไม่ได้เลยดินี่
บ่
คนนี่เนี่ย
<laughs> มันหอนมันเอาเนาะ แต่อยู่บ้านก็หอนเอาแล้วพากันมาอยู่กลางแดดแหม พาอยู่มาอยู่กลางฝาย กลางอ่างน้ำเพิ่น โอ้ พามาตอนใดบ่พาพามาตอนแดดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลมสว่านแดด โอ้ ขี้เมฆท้องฟ้า โอ้ยรับหลายโพด มันสีสวอยก่อนสิเป็นลมเป็นแรง เมื่อก่อนได้คือสัน ย่างเบิ่งดีๆเด้อเดี๋ยวอยู่ตกตุลูปเด้ ถามปลาคอใครเนี่ยเนาะ เข้ามาเอาไปเบิดละบ่ทันเขาดอก มันก็มีหนองน้ำอยู่ดอก แต่บักหอยก็ขึ้นมาตายเบิด นี่ พอมีป่า โอ้ย โอ้ย มดกัดมดกัด มดแดง ว้าย มดนี่แหม่ เบิ่งป่าก็มายัง ตายตายตาย มดแดงไม่อยู่สุหมอง ได้หลายอยู่ตัว
เตี้ยเก็บขี้ลายแท้
หึ ขี้ลายจังได มันก็ยอดอวบอวบอยู่ดอก
ขี้เหร่ขี้ลายแท้เตี้ย
ได้หลายอยู่ว่ะ
ได้จิ้มแหละเวลาหนึ่งเตี้ยขี้ลายโพด
บ่ขี้ลายดอกเอาไปล้างกับไข่ โอ้ กรอบๆเลยนี่เอาไปผัด
ใช่ ยืนพะเมวพะเมวขนาดยืนอยู่บนโคก โอ้คนนี่
แบดเบิดล่ะ
ใช่
แบดเบิดล่ะ มดแดงได้อยู่หันมดแดง
ยืนอยู่บนโคกยัง
แบตเบิดล่ะ
ก็
ต่อไปชาร์จแบตไหม
ธรรมชาติของเราป้าก็พามาชม อ่างเก็บน้ำหรือเขาเรียก แก้มลิง ก็ยังแรงอยู่จุดที่ป้ายืนก็คือศูนย์กลาง ก็ยังไม่มีน้ำปกติก็จะพักยาก็จะได้กิน นี่ได้นิดนึงป้าจะไป ต้มจิ้ม ป้าพา
เนื้อว่าพัดน้ำมันหอย ได้พอ
เริ่มมีน้ำเยอะหนึ่งเตี้ย
ได้พอถ้วย
ปลาชะโดติดอยู่ในนั่นบ่
มีอยู่ ก็จังว่ามีปลาคอบอ
เตี้ยลงไปงมที่
ลงไปดีละอุ้ยมาอีหยังเฮือนี่
จะอยู่บนโคกอะว่าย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 
มาอีหยังเฮือนี่กินได้บ่นี่ บักโม่หน่อยบ่
ได้
ฮะ
ว่าได้
อ้าว ไป มาอีหยัง
ก็ พ่อแม่พี่น้องในโลกโซเชียลเด้อ กดไลค์กดติดตาม ให้ป้าเบิ่งเด้อสองป้า
ว่านึกว่าบักแตงโมหน่อย
ป้าพามาแค่นี้ก็ไม่ เตี้ย
วิ่งล่ะตาลายล่ะ โอ้ย
เขาก็กินแล้วหวานเขาก็กินแล้ว
ถ้ากินแล้วก็ได้เวลานอนตัวเนาะ
โอ้คนนี้เนี่ย
ได้เวลาพักผ่อน <laughs> พามาเที่ยงมาบ่ายว่าสัน พามาตอนใดบ่มา ป้าโถ เบิดเหงาเบิดแห้งล่ะ
รับโขดหินขโมยม
โอ้ย เดี๋ยวละเนาะจ้าพี่น้อง
ธรรมชาติจริงๆ
เก็บภาพมาฝากธรรมชาติของเฮาจ้ะ
ธรรมชาติที่รอฝน
พามาเที่ยวอ่างน้ำอ่างเก็บน้ำ โอ้ย ว่าใหญ่ว่าเบิ่งน้ำหลายๆแน่ก็บ่มีน้ำให้ดอกฝนก็บ่ทันตกตกอยู่แต่ว่าตกบ่แห้ง มาฝากมาตอนพี่น้องแค่นี้เนาะเจ้าเนาะทางไกลทางไกล ทั้งอันทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอก บ้านไก่เลื่อนเคียงเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ กูไม่ขานก็อันนี้
ไม่ยังติดใจ
ได้ใช้หลายเวลาดิ
ยังติดใจใหม่ค้อนใหม่อยู่นี่โอ้ เออนี่ก็ค้อนหนึ่งเนาะ โอ้ ยางแกนเด้ เป็นกำลังแรงใจให้กันในเด้อจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดตะไคร้ ติดตามกำลังแรงใจกันเนาะจากธรรมชาติของเรา คลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะ มื้อนี้เอาธรรมชาติ
มาเบิ่งหมองนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นภาพที่โอเคอะ
บานๆมาฝาก ฮะ
ขึ้นมาถ่ายหมองนี่สักนิด
อุ๊ย
เจ๊อยากขมำเลยเดี๋ยวถึงนะ
เออ ตากล่องก็เลยสิพา โอ้ย หัวทิ่มหัวตำพี่น้องเลย ใช่
เอออยู่ตรงนี้
เออ สิให้เบิ่งเบิดกัน
เออก็เทินมา
คือสิบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย อ่ะ
เราจะขึ้นกันยังไงล่ะพี่อะ
อ้าวนกอีหยังนั่น อ่ะ พูดละ อย่าลืมกำลังแรงใจส่งให้กันเนาะจ้ะเนาะ สิไปเยี่ยมไปยามพี่น้องสุผู้สุคนทุกช่องละจ้ะ สาแน่ก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะ พอกันไหม คลิปหน้า มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณได้หลาย สวัสดีเด้อจ้ะ ฮะ อ้าว ห่วย ว้าย บ่แล้วจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย
ก็แล้วดอกต่อนิดต่อหน่อย
ว้าย ตาย ตายตายตาย หลายสวัสดีเขาได้พี่น้อง
เออเนี่ย ไม่มีใครว่าดอกหลายๆวัดก็
โอ้ย
เยล่ะ เพราะว่าปาเตี้ยเขาเก่งเด็กก็เดินขึ้นจะได้กลับบ้านก็ได้เดินขึ้น
โอ้ย ปวดแขน
ถ้าพาไปอยู่
เมื่อยไร
กลางๆอ่ะ โวยวาย
พี่น้องเอ้ย
พาเข้าป่าไม่ได้ดิ
พี่น้อง
เออ
พี่น้องเอ้ย
เออ
ไลฟ์สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออท่านี่
เทื่อนี้แค่เทื่อนี้อีหลีเด้สุดท้ายแล้วเด้พี่น้องบ่มีหยังขึ้นหยังลงอีกแล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่ติดตามพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า
โอ้ หมู่เมฆ ก็ได้นัดหมายกันถ้าเขามาปะกันฝนก็จะตก ก็ดีแล้วแหละสถานที่แห่งนี้ได้มีน้ำเบิ้ง มันไม่มีเลย โอ้ผักบุ้งเลาะขนึกเตี้ย เตี้ยจับที่จับที่
ลงเก็บอีกแล้วจิ
บัวสงสัยเตี้ยถอยไปที่ พี่สงสัยอ่ะ มันแน่นอยู่บ่ โอ้นี่ โอ้ยยอดข้างบนมันจะงามกว่าข้างล่างดอกเอ้ย ไว้คนเขามาเก็บขายไหมวันหลังเราจะได้ มาเก็บถูกไงเตี้ย นี่
ไปซื้อเข้าไปเอาอ้ายยอดแตงโมนี่หน่อยหลายเนี่ย
โอ้ยอดบนนี่งามกว่าเตี้ย
แม่นบอก
เออ
มือไหนจะไปเก็บไหม
ไม่น่าค่อยมาไหม
ไปซื้อเขากำละ5 บาทได้พี่น้อง น้องกำกับ10
งามกว่าข้างล่างเดียเตี้ยนี่
งามแล้วมันเป็นยอดอ้วๆไม่จริงยอด
ทีหลังจะได้ไม่ต้องลงไปเก็บไงเตี้ย ที่ดูเอาไว้อะ
เออของท่องเนาะ อ่อนๆพ่อเขามาหาเก็บนี่แล้วไปขาย หาเก็บไปขายเนาะ
ก็นี่นะวิถีชาวบ้าน ที่รอคอยฝนก็ตกมาดับร้อนช่วยได้ แต่ก็ต้องรอรุ่นว่าปีนี้ฝนจะมาขนาดไหนนี่เต็มเลยเตี้ย เขาคือจะไม่ลงเก็บข้างล่างดอกเตี้ย เพราะเราไม่เคยวนไง เอามันไปบ่ได้ดิเตี้ย
อ้าวไม่ใช่หรอ อ้าวมันก็ออกตรงนู้นตัว
เออ
ก็ออกตรงนู้นตัว
ก็
มันออกตรงนู้นมันจะกลับไปยังไงมันมีทางกลับ กลับไปยังไง
กลับไปตรงนี้ล่ะ
ว้าไปสิถอยไป
กลับรถนั่นนะ
โอ้แต่นั้นแล้วกันออกไปสะพานคือ เขาก็ต้องออกคุณตัว
มันสะพานมัน ใช้ได้อยู่บ่
อ้าว มาเรียนไปถึงนู้น
โอ้ต้นรัก
บอกเลย
กลับรถมาทางนี้คืน ทางนู้นมันก็สะพานอยู่บ่เออ
นะเขาไปทางนี้หลังนี้วันสะพาน
นี่อย่างนี้แหละ ตรงนี้แหละตามลูกศรเขานี่
แม่บ่ล่ะ
แมน
มันคือทาง
ออกทางเก่าก็ได้เตี้ยถอยหลัง
หน่อย มันคือหน่อยแท้
เออ
มันหน่อยกระโปรงเนาะ
ถอยหลังออกเก่า มันทางน้ำ เตี้ยดูทางดีๆเด้อ ว่าป้าคิดว่าเขาจะมีทางอ้อมอ่าง
เขาก็ออกนี่แหละอย่างที่ว่าเขาก็ออกมา
อ้อมแต่อันใหญ่มันอ้อมบ่ได้ นี่แหละ
ทางเข้าไปไงดีเนาะกว้างดีเนาะ
กว้างกว้างไม่มีน้ำ
ตอนนี้เขาอัน พูดกันใหม่ๆคือกันใหม่ๆปลาบักล้ายนะ
โอ้ยเขาจกไปตัวละ5 โล น้ำมันแห้งแล้วเขาเอารถ มาตักจั่วปลากระดิ่นปุกขึ้นมาบนโคก ก็มีแต่ขับรถนั่นแหละเขาถึงได้โคตรโคตรทวดทวดมันไป
เพราะว่าเขาอัน ห้องตะลือเธอเดียวเป็นบ่ ตั้งแต่เป็นอันตั้ง
เขาเพิ่งจะลอกเพราะมันตื้นเขิน แต่ตั้งแต่ลอกมา2 ปีไหม2 ปี3 ปีน้ำยังไม่มีเลย
หลอกมากกับบ่นี้มีหนามไงมีหนามเพราะอันนั้นฝนตกมากกับพ่อครั้งแต่ครั้งแค่นั้น แต่ว่าปลากระจิ
มันก็จะมีอยู่ที่
หรือว่าเขามาเอาไปเบิดละปลา
แล้วยกเว้นแต่น้ำเต็มเข้ามาปล่อยใหม่ เพราะว่าน้ำมันแห้งเบิด อะไรก็สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้
ที่บ่ปนอยู่ไต่บ่
เบอร์ ที่ก่อนเขาก็เอาปลามาปล่อยเดี๋ยวที่มันแพร่เขาต้องมาปล่อยเอาก่อน ให้น้ำมีก่อน วันนี้เนี่ยมองไปทางหน้าก็จะเป็นคิ้วเขา เป็นแต่ขุนเขาข้างหน้าก็จะเป็นเขา ผาแดง ที่อยู่ระหว่างกลางเรียกว่าผาแดง ตั้งแต่สมัยป้ายังเล็กอยู่ ก็การเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาน่ะ ธรรมชาติเพิ่น พาเป็นพาไปแน่คนพา
มีแต่คนนั่นละมีแต่คนนั่น
แต่งใหม่แน่ คนแต่งใหม่แน่
มีแต่คนนั่นล่ะ
ก้อนหินเป็นลูกๆก็ยังยกออกได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ ยางพักบุ้งติดโทรศัพท์ออกอยู่เบอร์ล่ะ
ติดมือกันเนาะ
นี่ ออกมายัง
เขาเพิ่นกระปลูกขึ้นดีตัวเนาะขนาดอยู่เทิงเขาอยู่เทิงนั้น
ดินมันดีก็โอเค
อืม
โอ้เขาเลี้ยงปลากระสังเลย
อืม น้ำก็เป็นสีโอวัลติน อืม
เตี้ย อะไรอ่ะ
ได้เวลาแล้ว
ฮะวอดวอดวอด
อ้าวได้เวลานอนเว้น ยังมาหน่อย
แต่ก่อนเป็นเด็กๆป้าก็พ่อป้าก็พามาหาจับปลากันนี่นะ ปลามั่งผักมั่ง สายบัวมั่ง
ก็พอได้กิน
ก็ อยู่แบบธรรมชาติอยู่อย่าง วิถีชาวบ้านนะเนาะ
เอาไว้ก่อนมันบ่เจริญดิ
สมัยนี้ก็ยังว่าเจริญเตีย <laughs> ยิ่งทุรกันดารน้ำไม่มี
หยอดหน่อยๆนะนั่งกำลังแตกเด้ผักบุ้ง
ได้รูปมองเก็บ
อันนี้ไผ่ตรงเลยเนาะ
หน่อลวก
แม่นบอกมีบ่มีบ่
บัวของเขา
เขาลง
เขาจะตีเอา หน่อลวกเขาเอามาปลูก
ก็ได้กินเบิด
ไม่หมดหน่อลวกนี่จะออกตามฤดูกาล จะอยู่ตรงไหนก็ต้องตามฤดูกาลของเขา จะหน่อไผ่หวานจะออกทั้งปี ขอให้มีน้ำจะไม่ออกตอนเฉพาะใกล้ตายเท่านั้นแหละไผ่หวานทั้งปี
แต่ว่าอันหน่อไม้อันนี้แซ่บเด้แม่นบ่
แม่ที่เขาทำซุปหน่อไม้เผาขูดจนเซ็ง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 
เออนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ทำนี่ล่ะ
อ้าว ฝนมาอีกแล้ว กระโดดมาอีกแล้วจะตกจังได้ฝนก็ได้ตกก็เปียกแต่ทางเทิงหน้าดิน
คือมันแห้งแล้งมานานไงที่ก็ คงจะเป็นอย่างนี้ทั่วถึงหมดแหละน้ำในนี่ยังไม่มีเลย
แล้วก็ฉีดบ่ได้บ่มี
บอพักกันเป็นน้ำหนามนะ
โอ้เจอเห็นปากกระเจี๊ยบ อยู่แถวใด ไหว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 
สถานที่ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในมนุษย์รุ่นต่อรุ่น รุ่นเก่าผ่านไป การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดจากรุ่นใหม่ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้าธรรมชาติของธรรมชาติเขาก็มีแต่อุดมสมบูรณ์นั่นแหละ ก็